ณโรงเรียนอนุบาลกุ๊กไก่มีเด็กนักเรียนอยู่2 คน และถึงเวลาคาบเรียน
ศิลปะวาดรูปแล้วเด็กๆออกมาเรียนกันได้แล้วครับวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆวาดรูปปลาวาฬนะเราจะไปท่องโลกทะเลกันเชิญเลย
ปลาวาฬสีอะไรครับน้องโปรด
สีฟ้า
สีฟ้าครับตรงนี้เป็นส่วนไหนของปลาวาฬครับ
นี่
ส่วนหัวใช่ไหม
หัว
เอาไปดูของพี่ปื้มกันบ้างครับพี่ปื้มวาดส่วนอะไรครับ
วาดสวยๆเลยนะระบายสีด้วย
อันนี้คืออะไร
อ่ะ
มองจากด้านข้างใช่ไหมของพี่ปื้มเนี่ย
ปลาวาฬไงครับ
ไม่ใช่มันใช่
โอ้พี่ปื้มเขามองจากด้านข้างนะส่วนน้องโปรดมองจากฝั่งไหนอะ
อ๋
ไว้ฝั่งนี้
จากด้านบนหรือเปล่า
อ
ใช่ไหมครับ โอ้โห
ไม่
ผู้วาดรูปยังงงอยู่ โอเคครับเสร็จแล้วยกมือเลยนะครับโอ้โหพ่อเดาออกแล้วเป็นลายด้านข้างของปลาวาฬแน่เลย นี่โอ้ย เหมือนอยู่นะเพื่อนๆเหมือนไหม ปลาวาฬ เสร็จยัง
ยัง
ยังเหรอยัง ไปดูของพี่ปื้มกันบ้างครับ โอ้พ่อไปมองเป็นถ้วยกาแฟแล้วอะ
อธิบายหน่อยสิคะอันนี้อะไร
เสร็จก่อนแล้วค่อยอธิบายวาดไปเรื่อยๆครับ
อ๋อโอเค วาดเลยเสร็จแล้วยกมือนะ
ให้เวลาคนละ3 นาทีเท่านั้นนะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคพี่ปื้มเสร็จแล้วเหรอ
ได้ ยัง
เสร็จยังครับเสร็จยังครับปลาวาฬ
เสร็จแล้วปิดหัวปากกาด้วยนะครับแล้ววางไว้ที่เดิมนะ
เสร็จแล้ว
หนูดาวสีดำ
เอาสีดำอะไรอ่ะ
สีดำ
ลูกตาเหรอ
ลูกตาไง
โอเค
ลูกตาอยู่ตรงไหน
ตรงไหนอ่ะตรงไหนยังเห็นหัวปลาวาฬนะยัง
ดำมากเลย
จะหมดเวลาแล้วนะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกใกล้หมดเวลาแล้ว
5 4 3 2 1 ติ้งติ้งติ้ง
หมดเวลาเก็บปากกาได้จบคาบเรียนครับอ้าวมาดูกันปลาวาฬของพี่เพิ่มอธิบายหน่อย
ตรงหน้าปลาวาฬน่ะเขาจะมีน้ำพุ่งออกมาตรงไอ้นั่นแล้วก็เป็นหัว
อ๋อ หัวนี่คือตาจมูกปาก <laughs>
<laughs>
แล้วก็เป็นที่ว่ายอันนี้เป็นหางแล้วก็อันนี้เป็นส่วนตัว
แหลมๆนั่นคืออะไรครับ เอาคีบ โอเค
โอเค
ให้น้องโปรดอธิบายบ้างตรงไหนคือส่วนตัวครับ ตรงจุดๆดำๆคืออะไรครับ
นะ
ตรงนี้คืออะไรคะ
ตาเต่า
ตาเต่าบอกให้รูปวาดรูปปลาวาฬ
เหมือนแมงกะพรุนมากกว่า
<laughs> โอเค
เด็กๆจบคาบเรียนแล้วรับประทานอาหารเที่ยงได้เลยจ้า
นี่อาหารเที่ยงของพี่ปื้ม ของน้องโปรดล่ะ เอาขึ้นมาเลย พี่ปื้มมีอันนึงให้น้องโปรดด้วย พี่ปื้มสีดำมาก พี่ปื้มกินแค่สองอันพี่ปื้มเห็นอ่ะน่ากินอ่ะแล้วพี่ก็หยิบมา
ฮะเด็กๆเอาอะไรมากินกันคะ
มาม่าเผ็ด
อ้าวนี่มันมาม่าเผ็ดที่สุดเลยนะเราจะกินได้หรือเปล่าเนี่ย
รู้ได้ไงครับว่าเผ็ด
นี่ไงเขาเผ็ดที่สุดระดับ 1 ล้านเลยครับเด็กๆ
ไหน แต่อันนี้เผ็ดกว่านะ2 ล้าน 2
อ้าวเผ็ดกว่า2 ล้าน 2แล้วหนูหยิบมาได้ยังไง
พี่ปุ้นหยิบมาจากบ้านไม่รู้ว่ามันจะเผ็ด
ถ้าเราจะหยิบอะไรมากินเราต้องดูฉลากข้างกล่องนะว่าเราอ่ะกินได้หรือเปล่า เหมือนอันเนี้ยพี่ปื้มหยิบมามันเผ็ดไปสำหรับเด็กกินไม่ได้
เหรอ
แต่ของน้องโปรดกินได้
ไหนแบบกินได้ดูครับ
อ๋อ นี่ไง
ช้างน้อย
ของน้องโปรดแบบกินได้ช้างน้อย
แบบมีข้าวโพดแบบนี้ใช่ไหมไม่มีรูปพริกใช่ไหม
ใช่แบบมีค่ะ ใช่ไม่มีรูปพริกเลยอันนี้ก็ได้อันนี้ร
รูป
สป
ปู
ู
มีรูปปูด้วย
สำหรับเด็กเลยถ้าสำหรับเด็กก็จะมีลายการ์ตูนแบบนี้นะเด็กๆครับ
คุณครูครับ แต่ผมไม่ได้มีสองกระป๋องแค่นี้นะ
มีอะไรอีก โอ้โห
อันนี้ก็เผ็ดเห็นไหม
อันนี้ก็เผ็ด
ใช่
อันนี้
เห็นไหมอันไหนมีไฟมีพริกเนี่ยเผ็ดแน่นอนเลย
ใช
ใช
เด็กๆกิน่ไม่ไหวแน่นอน
แต่ถ้าเราไม่ใส่พริกเราก็ไม่เผ็ดสิ
ใช่เรากินเส้นเฉยๆก็ได้นะ
ได้
แต่วันนี้เราอยากให้คุณครูลองระดับ2
มา
ล้าน 2แล้วอ่ะเพราะเราเหมือนเราจะเคยลองอันนี้ไปแล้วใช่ปะ
ใช่
<laughs> เผ็ดกว่า2 เท่าเลยนะ
ครูไม่ค่อยกินเผ็ดเลย
โอเคเดี๋ยวพ่อจะลองกินด้วยนะนี่นะครับมาม่าเราต้มเสร็จแล้วนะเจ้าสีขาวใส่ซอสแล้วหูเส้นออกแดงๆชมพูเลยนะเส้นเขาเป็นสีชมพูอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ดูน่ากินนะ
พี่ปื้มใส่พริกนะ
เฮ้ยไม่ใส่ห้ามใส่เด็ดขาดพี่ปื้มใส่พี่ปื้มไม่ได้ใส่พริกนะครับคำเตือนนะครับห้ามกินแบบใส่พริกโดยเด็ดขาดนะเด็กๆ
<laughs> แต่อันนี้ใส่พริกนะ
แต่จริงๆมันมีงาด้วยนะใส่ได้ไหมอ่ะ
ไหนถุงงาไม่มีนะแบบนี้มีถุงเดียวนี่นะ
ไม่มีถุงเดียว
อ๋อ
ครับของ1 ล้านความเผ็ด1 ล้านนะครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะลองชิมดู
ของความเผ็ด2 ล้าน 2คุณครูจะลองชิมดูก่อนนะน้องโปรดกินแบบไหนอะ
เรียก
ช้างน้อยกรอบๆเหรอกินเยอะไม่ดีนะ เรามาลองดูกันครับครั้งแรกนะครับ
นิดเดียวก่อนนิดเดียวก่อน
ชิมนิดเดียวนะครับแม่
หรอ นี่คุณครูจะกินเท่านี้เลย
โอ้คุณครูจะลองชิมความเผ็ดระดับ2
มีน้ำไหมเนี่ย
ล้าน 2 ครั้งแรกนะ
คุณครูไม่เคยกินเลยเนี่ย
ไม่มีน้ำ
เอ้ย
จริงเหรอ
เผ็ดเลยเหรอ
เผ็ดจริงๆแต่อร่อย
เผ็ดตั้งแต่คำแรกเลยเหรอ
ก็เผ็ดอยู่แต่ว่าไม่ เผ็ดแต่ไม่ถึงกับแบบทนไม่ได้แต่อย่ากินเยอะ
แต่เขาน่าจะเริ่มเผ็ดตอนหลังอีกทีอ่ะเนาะใช่ไหม
แล้วพ่อบอกใส่ไปด้วย
ไปเอาน้ำมาก่อนครับไปเอาน้ำมาก่อนครับนี่นะครับเด็กๆอยากให้พ่อลองนะขอสักคำเล็กๆนะ
พ่อบอกว่า
เพราะว่าคุณครูบอกว่าเผ็ดมากลองแค่นี้นะครับทุกคน
อร่อยเหรอ
มาก แต่ซีดเลยนะ
แบบนี้เลยเหรอ
โอ้ยเผ็ดมากๆเลยขึ้นหูเลยพ่นไฟได้เลย เด็กๆห้ามกินโดยเด็ดขาดเลยนะ
เผ็ดนานด้วย
ต้องเป็นคนกินเผ็ดเก่งมากๆเลยถึงจะกล้ากินนะนี่นะครับดูนะนี่เขามีคำเตือนอยู่นี่นะครับเขามีคำเตือนเผ็ดมากจากพริกเผ็ดที่สุดในโลก
นี่ ใช่
งั้นกินอย่างระมัดระวังนะเห็นไหมเราต้องดูฉลากก่อน
นี่นี่นี่
กินนะ
พริกเต็มกล่องเลย
นี่อันนี้เตือนเลยสีแดงเลยเนี่ย
โอเค ดังนั้นกินแบบ นี้
พี่ปื้มชอบอันนี้รู้ไหมว่าทำไมพี่ปื้มแกะกล่องมามันหอมมากเลยอ่ะ
ทำไมครับ หรอหอมกว่าเส้นขาวๆเลยเหรอ
อ๋อหอมเส้น
พี่ปื้มมาชอบแบบนี้นะ นี่นะครับเรามาลองให้ปลากินดูนะปลาจะกินได้ไหมปลาจะเผ็ดหรือเปล่า เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าปลารู้สึกเผ็ดไหมลองดูนะ เนี่ยปลายังกินอยู่เหมือนเดิมแสดงว่าปลาไม่เผ็ด
เทลงหมดเลยเทลงหมด
แต่ปลามันซีดในน้ำนะ
ดูดิ ปลากินเลย ปลาไม่เผ็ดหรอกปลากินได้เฉย
ถ้าเขาวนอย่างเงี้ยก็คือเขาเผ็ดนะ
<laughs>
<laughs> เราลองดูอีกแป๊บหนึ่งถ้าปลากระโดดน้ำแสดงว่าปลาเผ็ด เผ็ดไหมเฮ้ยปลาไม่เผ็ด
ใช่
ไปแล้วปลาบอกอร่อยดีจ้ะ อร่อยดีจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ